ประกาศิตราชามังกร บทที่ สามพันแปดร้อยหนึ่ง ความหมายไร้ยางอาย ร่างของผู้นำนิกายหลัวกลายเป็นพายุและพุ่งไปในทิศทางเดียว สาวกของห้านิกายหลักที่อยู่ด้านหลังพวกเขารีบไปในทิศทางตรงกันข้าม พวกเขาหวังว่าจะดึงดูดการโจมตีของคู่ต่อสู้และบรรเทาความกดดันต่อปรมาจารย์นิกายหลัว คือการพยายามเร่งรีบเป็นเพียงการคิดปรารถนา ชายในชุดคลุมสีดำส่งเสียงกรนอย่างเย็นชา ฉันเห็นชายในชุดคลุมสีดำโบกแขนเสื้อ พลังงานสีดำจำนวนมากเต็มไปด้วยอากาศ จากนั้นจึงรีบเร่งเข้าสู่ขบวนพร้อมกับสาวกของนิกายปีศาจผี เขาหมดความอดทนและไม่อยากเข้าไปพัวพันอีกต่อไป เขาต้องการออกไปฆ่าผู้คนจากห้านิกายหลักด้วยตัวเขาเอง พี่ชายฉันจะฝากคนที่ชื่อหลัวไว้ให้คุณ ฉันจะดูแลสาวกอีกห้านิกาย หลังจากที่ชายชราหลังค่อมพูดจบเขาก็พ่นแสงสีดำออกมาจากปากของเขา และกลายเป็นผีดุร้ายทันทีและมุ่งหน้าไปยังศิษย์หลักทั้งห้า ร่างของชายชราหลังค่อมก็กลายเป็นกระแสแสง ในรูปแบบนี้พวกเขาเป็นเทพเจ้าและปรมาจารย์ ไม่ว่าสาวกของห้านิกายหลักจะหนีไปอย่างไร พวกเขาก็ไม่สามารถรอดพ้นจากเงื้อมมือของเขาได้ ฉันเห็นผีดุร้ายนับไม่ถ้วนรวมตัวกันจากหมอกสีดำอย่างต่อเนื่อง จากนั้นโจมตีสาวกของนิกายหลักทั้งห้า สาวกจากห้านิกายหลักยังคงตกต่ำต่อไป แต่พวกเขาไม่มีเวลาดูแลพวกเขาคนที่ยังเคลื่อนไหวได้ก็วิ่งหนีอย่างสิ้นหวัง น่าเสียดายที่ไม่ว่าพวกเขาจะหลบหนีอย่างไร เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถหลบหนีจากพื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำได้ ในท้ายที่สุดเหล่าสาวกของนิกายหลักทั้งห้าต่างก็หายใจเฮือกและรวมตัวกัน ร่างของสาวกนิกายหลักทั้งห้าที่เสียชีวิตเริ่มหดตัวลงอย่างรวดเร็วในขณะนี้ และพลังงานสีดำระเบิดออกมาจากร่างกายของพวกเขา ห้าห้าห้าช่างเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่บริสุทธิ์ ฉันอยากให้คุณถูกฆ่าอย่างช้าๆเพื่อว่าวิญญาณชั่วร้ายจะบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ชายชราหลังค่อมโบกมือและทันใดนั้นผีดุร้ายหลายตัวก็คำรามและรีบไปหาสาวกของห้านิกายหลัก พับพับ ในการเผชิญหน้าเพียงครั้งเดียวสาวกหลายคนจากห้านิกายหลักถูกสังหาร แต่คราวนี้ชายชราหลังค่อมไม่ได้ดูดซับวิญญาณชั่วร้าย แต่เปลี่ยนความขุ่นเคืองหลังจากการตายของสาวกนิกายหลักทั้งห้าให้กลายเป็นผีชั่วร้ายและเติมเต็มรูปแบบ ชายชราหลังค่อมร้ายกาจเกินไปเขาแค่ต้องการให้สาวกนิกายหลักทั้งห้าฆ่ากันเอง สาวกของห้านิกายหลักมองไปที่อดีตสหายและเพื่อนๆของพวกเขาและตอนนี้พวกเขากลายเป็นผีดุร้าย พวกเขาเปิดฟันและกรงเล็บเพื่อโจมตีพวกเขา และดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดจะกลัวหนู ต่อสู้ ศิษย์จากห้านิกายหลักคำรามและวิ่งตรงไปหาชายชราหลังค่อม คนอื่นๆเพิกเฉยต่อสิ่งกีดขวางของผีร้าย และรีบวิ่งไปหาชายชราหลังค่อมแม้ว่าพวกเขาจะฆ่าเขาไม่ได้แต่พวกเขาก็ทำร้ายชายชราได้ อย่างไรก็ตามสาวกของห้านิกายหลักยังคงประเมินตัวเองสูงเกินไป ขณะที่พวกเขารีบไปหาพวกเขาชายชราหลังค่อมก็ยกริมฝีปากขึ้น และมีผีดุร้ายหลายสิบตัวปรากฏขึ้นเพื่อหยุดพวกเขา หลายคนเป็นอดีตเพื่อนฝูงและเพื่อนฝูงเมื่อมองดูใบหน้าที่คุ้นเคยก็ไม่ยอมปล่อย แต่สหายเหล่านี้ที่กลายเป็นผีร้ายกลับโจมตีพวกเขาอย่างไร้ปราณี ในช่วงเวลาแห่งความลังเลสาวกมากกว่าหนึ่งโหลจากห้านิกายหลักเสียชีวิตอย่างอนาถด้วยน้ำมือของลี่กุย คราวนี้จำนวนลี่กุยเพิ่มมากขึ้นแต่สาวกจากห้านิกายหลักเหลือเพียงประมาณยี่สิบคนเท่านั้น บุคคลหนึ่งจะจางลงและจางหายไปและหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปสาวกทั้งห้านิกายหลักทั้งหมดจะตายและบาดเจ็บภายในชั่วครู่ เป็นวิธีที่ไร้ยางอายจริงๆ เมื่อสาวกของห้านิกายหลักกำลังจะยอมรับการตัดสินโชคชะตา ก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นทันที จากนั้นฉันก็เห็นหมอกสีดำเป็นลูกคลื่นที่น่าเกลียดจนมีแสงส่องเข้ามา แสงนี้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ทำให้หมอกสีดำเริ่มสลายไปในทันที จากนั้นคลื่นความร้อนก็พัดผ่านท้องฟ้า และผีร้ายหลายสิบตัวก็ถูกกลืนหายไปในเปลวเพลิง พวกเขาไม่มีเวลาที่จะต่อสู้เลย และถูกกำจัดออกไปทันที หลังจากที่เปลวไฟกลืนกินผีพวกเขาก็พุ่งเข้าหาชายชราหลังค่อม การแสดงออกของชายชราหลังค่อมเปลี่ยนไปอย่างมาก และเขาก็รีบโบกหมอกสีดำออกมาเพื่อปิดกั้น คลื่นความร้อนอันน่าสะพรึงกลัวด้วยความกดดันที่ไม่มีที่สิ้นสุด เอาชนะหมอกสีดำได้ในทันที บทที่ สามพันแปดร้อยสอง เชื่อหรือไม่ ร่างของชายชราหลังค่อมถูกโจมตีและเขาก็รีบบินไปข้างหลังกระแทกก้อนหินที่อยู่ไม่ไกลอย่างแรง เมื่อเผชิญหน้ากับแสงสว่างที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน เหล่าสาวกของนิกายหลักทั้งห้าต่างประหลาดใจอย่างมาก การปรากฏตัวของแสงหมายความว่าการก่อตัวของนิกาย ปีศาจได้ถูกทำลาย ตราบใดที่รูปแบบพังพวกเขาก็ยังมีความหวังที่จะหลบหนี แต่พวกเขาอยากรู้จริงๆว่าใครเป็นผู้ทำลายรูปแบบนี้กำจัดผีหลายสิบตัวได้อย่างง่ายดาย และผลักชายชราหลังค่อมออกไปทันที ใครกันที่มีพลังแข็งแกร่งขนาดนี้ ในแสงนั้นเฉินปิงปรากฏตัวในชุดเกราะสีทอง โดยมีร่างกายสีทองที่ไม่อาจทำลายได้บนร่างกายของเขา ทำให้เฉินปิงเป็นเหมือนพระเจ้า เมื่อใดก็ตามที่แสงสีทองส่องแสง หมอกสีดำก็จะสลายไปราวกับกระแสน้ำ เฉินปิงล้มลงข้างๆศิษย์ของห้านิกายหลักและจ้องมองไปที่ชายชราหลังค่อม นิกายปรมาจารย์เฉิน สาวกของห้านิกายหลักเห็นผู้นำนิกายเฉินถัดจากเฉินปิง แต่หลังจากที่เห็นว่าปรมาจารย์นิกายเฉินเป็นเพียงวิญญาณที่เหลืออยู่ สาวกเหล่านี้ก็เข้าใจอะไรบางอย่างทันที แต่ในเวลานี้พวกเขาไม่มีเวลาที่จะเสียใจ ผู้นำนิกายหลัวอยู่ที่ไหน ปรมาจารย์นิกายเฉินเห็นว่ามีศิษย์เพียงห้าคนของนิกายและปรมาจารย์นิกายหลัวไม่ปรากฏให้เห็นดังนั้นเขาจึงถาม เราแตกแยกกันและผู้นำนิกายหลัวก็เตรียมแยกตัวออกจากอีกด้านหนึ่ง ศิษย์นิกายกล่าว เมื่อปรมาจารย์นิกายเฉินได้ยินสิ่งนี้ ใบหน้าของเขาก็กังวลทันที ปรมาจารย์นิกายเฉินคุณพาสาวกที่เหลือและไปหาปรมาจารย์นิกายหลัวทันทีตอนนี้รูปแบบถูกทำลายลงแล้วผู้นำนิกายหลัวน่าจะสบายดี เฉินปิงพูดกับปรมาจารย์เฉิน สหายลัทธิเต๋าเฉินแล้วคุณ ปรมาจารย์นิกายเฉินกลัวว่าเฉินปิงไม่สามารถจัดการมันเองได้ ไม่ต้องห่วงฉันยังคงมั่นใจในการรับมือกับผู้ฝึกฝนปีศาจตัวน้อยในระดับที่แปดของอาณาจักรความทุกข์ยาก ฉันจะตามคุณให้ทันเร็วๆนี้ เฉินปิงกล่าว เอาละดูแลตัวเองด้วย หลังจากที่ปรมาจารย์นิกายเฉินพูดจบ เขาก็นำสาวกนิกายที่เหลือและรีบไปในทิศทางของปรมาจารย์นิกายหลัวเพื่อแยกตัวออกจากกวงล้อม ชายชราหลังค่อมลุกขึ้นยืนแล้วในขณะนี้ด้วยสีหน้าเศร้าหมอง เมื่อเขาเห็นเฉินปิงอย่างชัดเจน เขาก็หรี่ตาลงแล้วพูดว่า กลายเป็นคุณฉันต้องฆ่าคุณวันนี้เพื่อที่ฉันจะได้กลับไปติดตามผู้นำของพันธมิตรผนึกปีศาจเพื่อฟื้นตัว เมื่อเฉินปิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็หัวเราะทันทีและพูดว่า แน่นอนพันธมิตรผนึกปีศาจส่งคุณมาที่นี่ คุณเป็นพวกขี้ข้าของพันธมิตรผนึกปีศาจ คุณกลัวที่จะถูกโจมตีโดยพันธมิตรผนึกปีศาจและคุณยินดีที่จะนอนอยู่บนพื้นและเป็นเหมือนสุนัขหรือไม่ ฉันเห็นว่าคุณมีวิญญาณชั่วร้ายหยินที่แข็งแกร่งมาก คุณต้องเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจจากเชื้อสายหยินปีศาจ คุณทำให้บรรพบุรุษหยินปีศาจของคุณอับอายจริงๆ เฉินปิงเยาะเย้ยชายชราหลังค่อม ไอ้หนูคุณกำลังมองหาความตายที่น่ารังเกียจ ชายชราหลังค่อมดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงจุดที่เจ็บปวด และกลายเป็นกังวลทันที ฉันเห็นเขาโบกมือและพลังงานสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มปกคลุมร่างกายของเขา ลมหายใจสั่นสะเทือนเป็นระยะทางหลายสิบไมล์ และพลังงานสีดำก็เต็มไปด้วยหมอกขนาดใหญ่อีกครั้ง หมอกสีดำพุ่งสูงขึ้นและเสียงผีร้องโหยหวนดังขึ้นผีดุร้ายนับพันรวมตัวกันรวมกัน ผีดุร้ายเหล่านี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รวบรวมและกระจายตัวอยู่ตลอดเวลาและคำราม ขณะที่ชายชราหลังค่อมโบกมือวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นก็เข้ามาหาเฉินปิงจากทุกทิศทุกทาง แม้แต่ใต้เท้าของเฉินปิงก็ยังมีผีที่ดุร้ายโจมตีอยู่ตลอดเวลา เฉินปิงมองดูผีที่ดุร้ายเหล่านั้นพร้อมกับเยาะเย้ยบนริมฝีปากของเขา เจ้าวิญญาณชั่วร้ายยังเด็กมากจนไม่สามารถทำร้ายฉันได้เลย แต่ถ้าฉันแปลงร่างเป็นผีดุร้าย ฉันสามารถทำให้ผีแบบคุณหายตัวไปเป็นเถ้าถ่านได้ เฉินปิงกล่าวอย่างเหยียดหยาม เป็นเรื่องตลกทำไมคุณถึงแปลงร่างเป็นผีดุร้ายได้ คุณไม่ใช่ผู้ฝึกฝนปีศาจและคุณไม่รู้ศิลปะของหญิงชั่วร้าย คุณคิดจริงๆ หรือว่ามันง่ายขนาดนี้ที่จะแปลงร่างเป็นผีดุร้าย ชายชราหลังค่อมพูดพร้อมกับเยาะเย้ย เขาไม่เชื่อว่าเฉินปิงมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นผีได้ ในขณะที่หมอกสีดำในมือของชายชราหลังค่อมยังคงปะทุอยู่ มีผีชั่วร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ และพวกมันก็ล้อมรอบเฉินปิง ถ้าไม่เชื่อก็ดู ทันใดนั้นเฉินปิงก็กระโดดขึ้นและมีลูกบอลแสงสีดำปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา เปลี่ยน เฉินปิงโยนลูกบอลแสงสีดำในมือเบาๆแอและมันก็ระเบิดทันที ท่ามกลางกระแสพลังงานสีดำวิญญาณที่ดุร้ายซึ่งมีขนาดร่างกายหลายฟุตและใบหน้าที่ดุร้ายก็ปรากฏตัวขึ้น ยิ่งกว่านั้นร่างของผีดุร้ายที่เฉินปิงเปลี่ยนรูปดูเหมือนจะแข็งแกร่ง ตอนที่ สามพันแปดร้อยสาม หยุดไล่ตาม ฉันเห็นผีตัวใหญ่ตัวนี้มันอ้าปากกว้างและผีทั้งหมดที่แปลงร่างโดยชายชราหลังค่อมก็ถูกดูดเข้าไปในร่างกาย ทันใดนั้นผีดุร้ายหลายพันตัวก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ชายชราหลังค่อมอ้าปากพูดและไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น นี่ เป็นไปได้ยังไง แปลงร่างเป็นผีได้ยังไง ไม่คุณไม่ใช่วิญญาณชั่วร้ายของหยิน แต่เป็นวิญญาณชั่วร้ายของดาวมาร์คมันคือวิญญาณชั่วร้ายของดาวมาร์คของบรรพบุรุษปีศาจหยิน เหตุใดคุณจึงมีวิญญาณชั่วร้ายแบบเต๋า นี่มีพลังมากกว่าวิญญาณชั่วร้ายหยินเป็นร้อยเท่า คุณเป็นใคร ชายชราหลังค่อมตัวสั่นเล็กน้อยและถามเฉินปิงเสียงดัง ถ้าฉันบอกว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีของบรรพบุรุษหยินปีศาจของคุณคุณจะเชื่อไหม เฉินปิงพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ เจ้าผายลม ชายชราหลังค่อมมาจะเชื่อได้อย่างไร หยินปีศาจคือใคร เขาจะมีเพื่อนอย่างเฉินปิงพระหนุ่มในอาณาจักรความทุกข์ยากได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากสงครามระหว่างเทพเจ้าและปีศาจนับพันปี ชีวิตและความตายของหยินปีศาจไม่เป็นที่รู้จักเขาอาจจะตายในการต่อสู้เมื่อนานมาแล้ว เขามีเพื่อนที่ไหน เฮ้ฉันพูดความจริงแต่น่าเสียดายที่คุณไม่เชื่อดังนั้นฉันจึงทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เฉินปิงส่ายหัวและเปิดปากทันที แรงดูดอันมหึมาดูดวิญญาณที่ดุร้ายเข้าสู่ร่างกายในทันที และแม้แต่หมอกสีดำที่อยู่รอบตัวมันก็ถูกดูดเข้าไปในร่างกายโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ทันใดนั้นท้องฟ้าก็แจ่มใสเป็นระยะทางหลายร้อยไมล์ และไม่มีหมอกดำอีกต่อไป เมื่อเห็นเฉินปิงสูดหมอกสีดำจำนวนมากเมื่อเขาอ้าปาก ชายชราหลังค่อมก็ตกใจมากจนพูดไม่ออก ถ้าเฉินปิงไม่ใช่ผู้ฝึกฝนปีศาจเขาจะไม่กล้าสูดหมอกดำเข้าไป แต่ถ้าเฉินปิงเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจเขาจะไม่สามารถตรวจจับออร่าของผู้ฝึกฝนปีศาจในเฉินปิงได้เลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายชราหลังค่อมดูสับสนในขณะนี้พระระดับสามในอาณาจักรความทุกข์ยากยังไม่ใช่ผู้ฝึกฝนปีศาจ แต่เขาสามารถแปลงร่างเป็นผีดุร้ายและครอบครองวิญญาณชั่วร้ายดาวมรรคได้ นี่มันเกินความเข้าใจของเขา ให้ตายเถอะมันชั่วร้ายดังนั้นควรลงมือเลยดีกว่า ชายชราหลังค่อมอยากจะยอมแพ้เขาไม่กล้าต่อสู้กับเฉินปิงอีกต่อไป เมื่อชายชราหลังค่อมหันกลับมาและวิ่งหนีไป เฉินปิงก็ยิ้ม อยากหนีเหรอถามฉันหน่อยสิ เฉินปิงใช้ขั้นตอนควบคุมไฟและไล่ตามชายชราหลังค่อมได้ในเวลาเพียงชั่วครู่ที่สั่นร่างกายของเขา ชายชราหลังค่อมตกตะลึงและเขาพยายามเร่งความเร็วอีกครั้ง แต่เฉินปิงก็เหมือนผีที่คอยติดตามเขาอยู่เสมอ คุณช้านิดหน่อยรีบหน่อย เฉินปิงพูดด้วยรอยยิ้ม ชายชราหลังค่อมเห็นเปลวไฟลุกไหม้บนเท้าของเฉินปิงเขาไม่รู้ว่าเฉินปิงใช้เวทมนต์แบบไหนแต่เขาสามารถติดตามเขาเหมือนเงาและไม่สามารถกำจัดมันได้เลย หยุดวิ่งตาม ชายชราหลังค่อมตบเฉินปิงด้วยฝ่ามือของเขา แต่คราวนี้ชายชราหลังค่อมไม่ได้ใช้วิญญาณชั่วร้าย เขารู้ว่าวิญญาณชั่วร้ายไม่มีผลกับเฉินปิง มันเป็นเพียงการระเบิดของพลังวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่โจมตีเฉินปิง แต่เฉินปิงไม่ได้หลบหรือหลบและร่างสีทองที่ทำลายไม่ได้บนร่างของเขาก็ส่องประกายด้วยแสง ทำให้ชายชราหลังค่อมสามารถโจมตีเขาด้วยฝ่ามือได้ ปัง ร่างของเฉินปิงไม่ขยับแม้แต่น้อย ชายชราหลังค่อมคนนี้เป็นผู้ฝึกฝนปีศาจ และพลังของเขาอยู่ในวิญญาณชั่วร้ายของเขา ตอนนี้เขาไม่กล้าใช้วิญญาณชั่วร้ายของเขา เขาต้องการใช้พลังวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเขาเพื่อทำร้ายเฉินปิง ล้อเล่นนะ เมื่อชายชราหลังค่อมเห็นสิ่งนี้ เขาก็ดูหมดหนทางและวิ่งอย่างแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เขาไม่สามารถวิ่งแซงเฉินปิงได้ ในที่สุดฉันก็ทำได้เพียงหยุดหอบ วิธีที่เขาเล่นกับสาวกของห้านิกายหลักตอนนี้ ตอนนี้เฉินปิงกำลังเล่นกับเขา ในที่สุดบูมเมอแรงก็โจมตีฉัน คุณต้องการอะไรในโลกนี้ ชายชราหลังค่อมถามเฉินปิง แน่นอนฉันจะไปสนุกกับคุณฉันยังมีสิ่งดีสิ่งดีที่ฉันไม่อยากให้คุณเห็น หลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็หยิบแส้วิเศษออกมา จากนั้นแส้วิเศษก็พุ่งขึ้นไปในอากาศโดยไม่โดนชายชราหลังค่อม แต่ในขณะเดียวกันชายชราหลังค่อมก็ตกใจมากจนรู้สึกว่าหัวของเขาสั่น